สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับ เมื่อนี้มา พอครับแอด ตอนสายๆแหละครับคลิปนี้ครับผมมือนี้มาตามแนวทางตัวเลขของ พี่สาวจิตสัมผัสครับผมโอ้ยงวดที่ผ่านมาจังอีหลีครับ นะครับพี่สาวจิตสัมผัสนะครับ เสียงกระซิบมาบอก งวดที่ผ่านมาเสียงกระซิบบอกเข่าครับ แต่ว่าเข่าเลขสัมผัสครับ ไปยายเข่าประดับดินมากลับมาหอดบ้านตีซีมานอนครับ นอนบ่ทันหลับหลับตาลงตัวเลขขึ้นมาครับ หนึ่งสองสี่ว่าสั่น หลับตาลงเห็นตัวเลขครับหนึ่งสองสี่ นะครับ ไอปากกาสีน้ำเงิน แอดวงไว้ตั้งแต่ออกคลิปครับเพราะว่าเพิ่นเห็นแบบนั้นหนึ่งสองสี่แล้วก็วงกลมน้ำว่าสั่นเพิ่นเห็น นะครับหลับตาเห็นดิครับบ่แม่นบ่แม่นฝัน นะครับหลับตาลงครับไปยาย เข้าประดับดินนะครับวันพระ เช้ามืดวันพระนะครับคือคือ ช่วงตีสี่พอเช้ามาจะเป็นวันพระครับนั่นแหละครับเพิ่นเห็นเลขช่วงนั้น นะครับ เห็นเลขหนึ่งสองสี่แล้วก็เขาวงให้พร้อมดีว่าสั่นเพิ่นว่า นะครับปากกาสีแดงแอดมาวงหลังหวยออกครับแต่ว่าปากกาสีน้ำเงินวงก่อนหวยออก นะครับมันสิมาบ่ล่ะฮือว่าสั่นพี่สาวจิตสัมผัสว่า มันก็เห็นตัวเลขชัดแท้ว่าสั่น นะครับเลขกระซิบบ่มาครับแต่ว่าเลขสัมผัส เลขลับตาเห็นมาหนึ่งสอง นะครับแอดก็บอกเพิ่นอยู่ดอกหนึ่งสองสี่บ่คือครับเอาสี่หนึ่งสองคือกว่า นะครับเพิ่นก็ได้อยู่ดอกครับงวดที่ผ่านมาเนาะ หลังหวยออกแอดมาเห็นฉลองกันอยู่ครับ ถือเลขนะครับ เดี๋ยวมือคืนนี้ครับคืนวันพระครับ พลาดบ่ได้นะครับแอดก็เลยมาตามแนวทาง ฝากตอนนี้แหละครับเอาสิมีแนวทางจังไดครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่สาวจิตสัมผัสน้ำกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่
จ้าสวัสดี
ผม
ะ
จ้า
ครับมือนี้มาก หาแนวทางกับพี่สาวจิตสัมผัสนะครับสัมผัสคักอีหลีงวดหนึ่งบุ้ยหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่
อันอันนี้คืออันแรกๆคุณบอกคืออัน
บ่เดียว
โอ้โอ้เมื่อเมื่อเมื่อใหญ่เขาใหญ่เขาประดับดินแมันบ่
คลิปเดียวความดีงวดที่ผ่านมา
บ่เดี๋ยวมีสองอยู่ดิ
บอดี้สองเด้อ
ผมได้คลิปเดียวอี
ตามหาศูนย์อันนี้
ของอันหมู่นั้นมาไทยแม่นบ่
อืม
ผมผมมารอบเดียวเลย
แม่นเฮาเฮาเฮามารอบเดียว
ครับเพราะว่าผมไปชลบุรีเนาะ ครับ แต่ว่าทางทีมงานมารอบแรก
แม่น
ได้สองห้าศูนย์ไป
แม่น
ตอนรอบที่เข้ามาคือ
ได้
มือมือใหญ่เขาประดับดิน
สี่
เดียวเดียวกล้วย
ได้หนึ่งสองสี่ โอ้ยปล่อยมันไปหากินโลดกล้วยนะ
มันสิไปปุ่น
โอ้เอาสนะบ่บ่นี่นี่นี่มันมันกิน
ไปยายออกเจ้าไปเบิ่งหั่น
โอ้ยมันเดี๋ยวเห็นอยู่ค่ะ
ยาอยู่ ห้อมแต่สิแลน้ำข้วยที่บ้านนี้อย่าฟ้าวว่าซั่นให้ไปเอารัดข้วยจากข้าวแนวว่าซั่น <laughs> บ่เป็นหยังดอก
นี่เห็นตูดมันอยู่มีหัวบ่ค่ะ
เออ
ครับ
บ่
เจ้าไปยืนอยู่หนทางไปยายออก
เดี๋ยวสิ
เบิ่งให้ดอก
บ่
เออไปเบิ่งอยู่หนทางพุ่นนะฮะมันนอดออกไปมันไปรถดิ
เดี๋ยวปออน้ำโชคไปเบิ่งกล้วยไปก่อนเด้อ
ไปเจ้าไปเบิ่งควายให้
คนมีโชคเว้าไปค่ะ
มันบ่ไปไกลดิครับเดี๋ยวมันออกไปหันไปพ่อป้าเขาเพิ่นก็สิลงกินอยู่หั่นล่ะ
โอ้ย
อืมใหญ่ข่อยหาเขาฮอดท้องมุเจ้าคุณเด้อ
<laughs> เดี๋ยว
มึงดู
เอี่ยมันมันขั้วง่วงอ่ะมันเขาไผเขาเอี่ยเจ้าของ
บ่โอ้เว้ากันได้ครับอันนั้นเว้ากันง่ายทัก
ได้บ่บู
เข้าไทยเดียวกันอยู่
เออ
เขาถอกเราแต่ที่บาทนี้
เออ
อืม
เข้าถอกแล้วติ
อ๋อยายออกไปเบิ่งใหาอยู่
อ่า เอา
อืม
บาดนี้ก็ มือ มือนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบสาม
ยี่สิบสามแล้วมื้อนี้ใกล้แล้วดิ
ยี่สิบสามแล้ว ใกล้แล้วดิครับป่านนี้วันพระพ่อเมื่อคืนนี่ ท่านได้ฝันไปครับท่านได้ กระสอกกระซิบนะอย่างท่านท่าน อันนี้ไปช่วงนี้
อืม ว่าท่านนี่ว่าท่านมาต้อง
แต่ว่าฝันอยู่หันจำบ่ได้ติแต่ว่าเลขมีเลขมักแม่นบ่
เพราะว่ามารอบที่แล้วได้เอื้อนใส่กันอยู่
อืม
บอกว่าฝันอยู่ว่าสั่นแต่ว่าเป็นเรื่อยๆล่างๆมือนั่นน่ะบอกเป็นเรื่อยๆล่างๆ
อืม
นั่น
ดิ
เป็นจังใดจังคิดว่ามักมักเลขตัวนี้
แหละจำไว้
มักฮะ
เป็นเป็นมีความรู้สึกจังใดจังมักเลขตัวนี้จัง
จากมันละมัก ขึ้นมาโลด
มักขึ้นมาโลดติ
อืม
อืม
หนักมากอัน
อืม
<coughs> แบบว่า มันก็เข้ากับอันตัวเลขนะกล้วยสิบเอ็ดตัวมา
เอา เอาเดี๋ยวเด้อครับเป็นอย่างนอกบาดนี้เนาะ
แนวมักแนวมัก
มักอีหยังบาดนี่
อืม
ไอเสียงกระซิบบ่ทันมาดอกตีครับ
อืม
แต่ว่ามีเลขมักเลขชอบอยู่ เอาปกตินี่งวด ที่ผ่านๆมาแบบนี้ครับ เลขมักนี่ เขาเคยเข้าวะเคยเข้าดีบ่
ก็เข่าอยู่ดิเข่าทุกงวดนั่นล่ะงวดเบิ่งหนึ่งกับเข่า
เลขมักน่ะ
เอกก็มักกระเทิงมาอัน
ถึงมาตองน้ำ
สัมผัสมาอันนี้นี่แหละ
โอ้ให้ว่าคิดมักอยู่ก่อนหน้านั่นแล้ว
แม่น
บาดนี้ช่วง ช่วงวันศีลวันพระ ก็มาต้อง มาให้ประกบตัวเลขให้เห็น
เมื่อคืนนี่มาอยู่แต่ว่าจำไว้แต่ก่อนนี่ก็มามันสมองบ่ปลอดโปร่งปานใด
บู๊ยมาสองรอบแล้วดิ
อืม
แต่ว่าถ้าเบิ่งมันก็ยังอีกหลายมืออยู่แม่นบ่ซัวเรียกสิออก
อืม
แต่เบิ่งอันนี้ก่อน
ถ้าถ้าเบิ่งที
อืม
มันมันคือสิบ่สิคือสิบ่หันคักปานใด
อืม
จังจังบ่ให้
บอกกสิใกล้เคียงอยู่หรอก
เออก็สิใกล้เคียงอยู่แต่ว่ามี
แต่ว่ามีเลขมักอยู่มักตัวใดครับบาดนี้ตัวเลขงวดนี้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดกับสองศูนย์ สองศูนย์นี่แหละศูนย์สองซื้อกลับก็เพราะเลขออกวันอาทิตย์มันต้องมีศูนย์อยู่แล้ว
อื
คิดว่านะ
ม
ให้เป็นล่างหรือเป็นบนค่ะนี่
เป็นล่างซะไป ศูนย์สอง
ศูนย์สองเป็นล่างสไป
อืม
เขียนตัว
คือไอ้ที่มาตองมาสัมผัสนี่มาสองรอบแล้วล่ะ
แต่ว่าหันจำบ่ได้
แต่ว่าเป็นเรื่องเรื่องล่างๆบ่ชัดเจน
จำว่าได้
จำบ่ได้คักปานใด แต่ว่า
มองบ่ปลอดโปร่ง
สมองบ่ปลอดโปร่ง
อืม
เป็นจังไดฮึบ่ได้ ไอ้นั่นบ่ฮึบ่ได้บ่ได้
บ่เออบ่ได้บ่ได้น้อยจริง
เป็กน้อยบ่ฮึจังได
อ่าเดี๋ยวก็สิได้อยู่เดี๋ยวก็สิได้อยู่
เอ
อืมสิปลอดอยู่ดอกบาทนี่
อ แต่ว่าก็ มา หนึ่งหนึ่งกับศูนย์สองว่าทีครับ แสดงว่าตัวเลขที่เห็นเลื่อนๆล่างๆก็สิใกล้เคียงเกี่ยวข้องกับเลขตัวนี้อยู่บ่จ๊ะ
อืม
ก็เลยบ่ทันชัดก็เลยบ่ทันได้กล้าเว้าปานใด
เอาเอาเลขมากไปก่อน
ครับเอาเป็นเลขมากไว้ก่อน
อืม
ครับ แต่ว่า
รอบแรกมันอาจสิบอดนั่นปานใดแต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหลายมืออยู่
ครับ แต่ว่าเลยว่า มันอาจจะเป็นเลขล่างว่าทีครับอัน สองศูนย์ศูนย์สองนี่
อืม
คิดว่ามันสิเป็นเลขล่าง
แน่ แน่
นั่นอาทิตย์มัน
เดี๋ยว
โอ้วันมันออกวันอาทิตย์ติวันอาทิตย์เนี่ย
แม่นครับเลขออกวันอาทิตย์ เอาเป็นเลขมาร์กไว้ก่อนเนาะเพราะว่าบ่ท่านได้ชัดเจนแมันบ่ครับ หนึ่งหนึ่ง กับศูนย์สอง
มันมีมันมาติดหนึ่งกับติดศูนย์อยู่แล้ววันอาทิตย์นะ
ครับ
ว่าหนึ่งกับศูนย์
เอาเด้อให้เพิ่นมาตองตัวนี้เด้อ หนึ่งหนึ่งกับศูนย์สองว่าตี ศูนย์สามบ่มากบ่ครับศูนย์สามศูนย์ห้าไปยังสั่น
อืมมามัก
ศูนย์หกไปยังสั่น
อืม
บ่มาก
สิต้อยเพิ่นมักนำเจ้าของนี่
ติดต่อเพิ่นมากน้ำเจ้าของ
โอ้ย
อาสันเก่าเมียผู้เดียวกันนั่นตัวเนาะคนมีโศกมันบ่
อืม
เขียนตัวเลขแป๊บนึงครับ
สำคัญอยู่ดิ แต่เก่าเพิ่นบ่มีมาจิตสัมผัสเพิ่นก็ได้ตลอดอยู่เด้ยาย อืม
ถึกมากเกือบสุงวดวันนี้ถึกเลขงวด
อ่า
หนึ่งงวดเก้าหนึ่งก็ได้
เก้าหนึ่งก็คือกันแล้วก็ถือ
เมื่อกี้ก็หนึ่งสอง
อืม ฝันพี่ลึกพี่ลันบ่กล้าบอกฮอด
เลขเลข
แอดมินมาเนี่ย
เลข เว้าสู่แอดมินฟังอยู่แต่บ่บ่กล้าเว้าสู่เอฟซีฟัง
เว้าเว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าบอกบอกอ่าบอกบอกก็
ว่าลามก
ครับ
อืมสิว่าล่ามก
ว่าฝันลามก
งวดไอ้เก้าหนึ่งนะฝันละมกนะ
ไป อืมอืมเอาเที่ยวนี้ล่ะสิเอา
อ่านี่ครับ
อืม
พี่สาวจิตสัมผัสงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับ อ่าเพิ่นให้ว่าสัมผัสมาสองรอบแล้วล่ะงวดนี้ครับ สัมผัสมาสองรอบแล้วแต่ว่า ยังบ่ทันได้ชัดเจน ก็เลยยังบ่ทันได้คักใจบัดนี้ ก็เลยยังบ่ทันได้เอาเป็น ตัวเลขสัมผัสหรือว่าตัวเลขกระซิบดอก นะครับ เอาเป็นเลขชอบไปซะก่อน
อ่าพ่อผมก็มากอยู่
นะครับ
ชอบส่วนตัว
เด้อ
เอาเป็นเลขชอบไปซะก่อน
เนาะ
อืม
แต่ว่าที่เพิ่นมาต้องกัน เสียงกระซิบบ่ครับหรือว่าเหลียวเห็นที่ว่าจำบ่ได้
เป็นคับไทยคับผ้าบ่
อันโตคนมา
เป็นโตคนมาก อืม
มันมาหลายๆคนคือเก่าน่ะแต่ว่าจำไว้จะเพิ่นเบายังกันมาล้มโจมเจอยู่
ครับบอกเลขก็จำบ่ได้จักเพิ่นเว้าเลขว่าจังได
แสดงว่าเพิ่นมาเตือนว่ากูสิมาหาอีกอยู่
เมื่อคืนนี่ก็ ฝันอยู่ดิแต่ว่าฝันเกี่ยวกับกล้วยก็เลยบ่นี่ซ้ำดอก
นะ
มันบ่
มันเลี้ยงแต่ควายแม่นบ่ค่ะ
นี่อยู่แล้ว
เลี้ยงแต่ควายได้ฝันเกี่ยวกับควาย
อันนี้นี่
ขนาดมานอนหน้าอยู่นี่
ฝันเกี่ยวกับควาย มีควายสิบเอ็ดตัวโอ้ยสิบเอ็ดตัวให้จังไดคือหาหญ้าให้มันกินไหว
นี่นะคะ โอ้ยมันก็
โอ
แต่ละเมื่อวันจะเป็นลูก
้มักสิบเอ็ดมีควายสิบเอ็ดตัวบ่เดี๋ยวนี้ฟังเว้าอยู่
เทิงปล่อย เทิงปล่อยกินเทิงเกี่ยวให้กินแม่นบ่
ครับมีควายสิบเอ็ดตัว
เทิงปล่อยมีหม่องเลี้ยงเพิ่นมีหม่องเลี้ยงอยู่ นี่เด้อค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับ
เด้อ
หน้าเกียบร้อยไร่เนาะ
กล้วยนะเมื่อคืนนี่นะ
นี่พี่สาวจิตสัมผัสค่ะ
เมื่อคืนมากับควาย
เกี่ยวกับกล้วยนะเมื่อคืน
นั่นเห็นบ่ฝันเกี่ยวกับควาย
นี่
คนมาหลาย
อืม
แล้วก็ ควายนำ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกตัวใดจำบ่ได้
อ่านี่จังว่าเลขมักจังซี่ล่ะ
นะครับ ครับ
เพิ่นว่าเลขวันอาทิตย์มันสิมีจังซี่
กันนะมิตรคนแปลกหนาแต่ว่ากล้วยกับกล้วยเจ้าของมันนี่
เนี่ยว่ามันเขา
ไปใส่เจ้าข้าไปใส่เนี่ย
ว่ามันเขาจะมาลักควายบ่ <laughs> คันคนแปลกหน้าควายเจ้าของนี่คือเขามาลักควายเนี่ย
ไม่ยามรักเถอะพี่อ่า
จะได้มาเฝ้ากล้วยผู้ขึ้นซะบอก
กล้วยเพิ่นก็มีแต่กล้วยโสมงามเนาะ
นี่เด็
อ่า
โอ้ยตัวนั้นคือตัวบักใหญ่
อ่า
ทายโค
บ่ขายบ่ครับ
เล่าเนี่ยเป็นหยังนี่
ฮะคือบ่คือบ่ขายเนี่ย
ขายอยู่เขาหน้าป่าแล้วคนนี้
ห่วยคนมีโชคซื่อๆบ่เดี๋ยวนี้ยากบ่พอบ่
เขาหน้าไปแล้วค่อยสิขาย
ของเจ้าของก็ได้
เจ้าเขานี่ละ
เกี่ยวเขานี่ก็สิเริ่มปล่อยออกกันบ่ครับ โอ้มันก็สิบตัวพุ่นเนาะปล่อยออกทุกปีนั่นบ่ครับ
เหยียบเด้อเจ้า
สิบเอ็ดโตกับน้อยๆออกไหม
อืม
อืม
เอากะสรุปเนาะ
เอาล่าก็ได้เสือ
ครับสรุปก็คือหนึ่งหนึ่งกับ
ล่าก็ได้ละ
ศูนย์สองสองศูนย์
ศูนย์สองสองศูนย์
นะครับให้ว่าศูนย์สองสองศูนย์นี่กลับน้ำน่าจะเป็นล่างว่าสั่นแต่ว่าหนึ่งหนึ่งไม่ต้องกลับเด้อครับเด้อหนึ่งหนึ่งเพิ่นบอกให้ซื้อตรงๆอย่ากลับ
แม่ อืม
ถ้าผู้ใดมักน้ำ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเลขสัมผัสจริงๆนั่นล่ออีกก่อน
สิมาตามให้อีกเทื่อหนึงเนาะ
ครับสิมาตามให้อีกเดี๋ยวผมไก่มากผมก็สิห้องถามอยู่เรื่อยๆแหละครับมาไปมาไป นะครับ เอาสำหรับที่นี่ผมก็สิรบกวนซ้ำนี่ครับผม
คนผัด อ่า
ครับขอบคุณเป็นสาวจิตสัมพันธ์หลายๆครับ
ค่ะ